สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้กันก็นะ ตอนนี้กำลังเดินทางจะไปเก็บ ดอกฟุกินะคะ คือเราเห็นเมื่อวานแล้วมันอดใจไม่ไหวอะ อดใจไม่ไหว มันเป็นฤดูกาล ของฟุกินะ เราก็ต้องเพลิดเพลินกับ ฤดูกาลนะคะ เพราะว่า ถ้ามันผ่านไปแล้ว มันก็จะย้อนกลับมาไม่ได้ <laughs> ต้องรอไปอีกปีหน้านะคะ กินไปจนเบื่อเลย กินให้มันเบื่อไปเลยเป็น1 ปีนะคะ นี่ก็ กำลังเดินทางไป ค่ะ ระหว่างทางก็จะมีนี่แหละนี่ค่ะ อันนี้ก็ดอกหนึ่งนะกำลังแบบ จมๆอยู่ในดินเลย แบบนี้ก็กินได้นี่นะ สวยๆเลยค่ะ มีคนชอบคูน้ำแบบนี้กันก็ชอบนะ มันได้ยินเสียงน้ำไหลแล้วมันผ่อนคลายดีอะธรรมชาติ น่าจะมีคนแบบเป็นเหมือนกันเนาะ นี่ค่ะ พอเดินเล่นตรงนี้ก็จะได้ยินเสียงลำธาร คูน้ำนี่แหละ นั่นดอกหนึ่งเลย ดอกนี้ใหญ่ไปไหม เอามันจะเป็น จะลองกินแบบดอกใหญ่ๆดูอะนะ ลองกินดอกใหญ่ๆดู ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยที่เป็นดงเห็นไหม เพียบเลย ดอกใหญ่ๆนะคะ มีทั้งดอกใหญ่ นะมีทั้งดอกใหญ่ดอกเล็กนะคะเล็กนะคะ ดอกนี้กำลังงาม ตรงนี้ดอกเล็ก ดอกผักหญ้าข้างทาง แต่นี่เป็นทางไป สวนไปไร่นะคะ มีคนมาเก็บด้วยนี่ไง มีคนมาเก็บนี่ ดอกนี้ <laughs> นี่ก็คือดอกอิจิรินโซนะคะ แต่ว่ามันเป็นสีม่วง การไปถามลุงดูว่า ต้นมันเหมือนกันเลยแต่มันคนละสี นะ น่าจะเป็นประเภทเดียวกันแหละ แต่มีสีม่วง เดินบรรยากาศต่อไป หิมะยังมีบน ภูเขาอยู่เหมือนเดิม ก็ ละลาย โอ้อีกเดือนหนึ่ง เดือนพฤษภาน่าจะหายไปหมดแล้วล่ะ แต่ภูเขาสูงประมาณนี้ก็ เมษาก็ยังมีนะ ตามสถานที่ สกีเล่นสกีก็ สามารถเล่นได้อยู่ ไปเล่นสกีในช่วงฤดูนี้นะ มันไม่ได้หนาวนะเพื่อนมันร้อนการเคยไปลุงเคยพาไปนะ ไปลองเล่นสกี นั่นแหละประมาณเดือนเมษาข้างบน ร้อนนะคะเพื่อนไม่ได้หนาวนะ อากาศประมาณนี้แหละ แต่ว่าเราใส่ชุดไง มันก็จะแบบเหงื่อออกอะ ไม่ได้ไปอีกเลย ก็อยู่จังหวัดนิกาตะนี่แหละ ประมาณ หลายสิบกิโลอยู่70 กิโลนะ ก็จะพามาเก็บแถวนี้ด้วย แถวนี้ด้วยนะคะ เอาไปแบบหลาย ๆ ที่เลย แถวนี้มันไม่ค่อยงามค่ะ ไม่ค่อยงาม เพื่อนๆอุ้ย <laughs> ดอก ใบฟันสิงโตมาแล้วนะคะ ใบประมาณนี้น่าจะกำลังอร่อยดีเนาะ ทำโปโปะเลยนะคะ ภาษาญี่ปุ่นทำโปโปะนะ กินใบมันใบมันจะมี หนามอ่อนๆนะ ใช่ไหม ใช่เนาะ นี่แหละ ไปทำแกงขี้เหล็กนะ อร่อยเหมือนกันนะ อร่อยใช้ได้เลยอะ ชาติมันจะขมๆเหมือนขี้เหล็กเนาะ แต่การว่า ขี้เหล็กขมกว่านะ รากเขาเป็นสมุนไพรนะคะ สมุนไพร กลับมาเก็บตรงนี้ดีกว่า สวยดี แล้วก็เข้าบ้านเลย ตรงเนินตรงเนี้ย เพื่อนตรงเนินตรงนี้น่าเก็บนะ เพื่อนตรงนี้สามดอกติดกันเลย มันต้องตัดข้างล่างไม่ตัดไม่ถึง เอาประมาณนี้แหละ เดี๋ยวกลับบ้านกันแล้วนะคะเพื่อนก็เดี๋ยวกลับ เอาแค่นี้พอเนาะ อันนี้คือน้ำพริกกะปิตำมั่วๆนะคะ นี่ฟุกิโนโตะแล้วก็จะทำผักทอดนะคะ วันนี้เราจะกินน้ำพริกกะปิผักทอดนะคะ โอ้เยอะไป โอเค ใส่น้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นแบบน้ำแข็งอะ ใส่เป็นดอกๆไปเลยจ้า วันเราจะลองกินแบบดอกๆใหญ่ๆ แก่ๆนะจ๊ะ ไม่ต้องทอดเยอะจ้ะ เอาแค่พอกินนะจ๊ะ หมดแป้งนี้ก็โอเค จ้าเดี๋ยวเราลองชิมดูนะคะ ข้าว อันนี้เป็นปลาย่างนะคะ ก็กินกับปลาย่างด้วยนะคะ ข้าวเที่ยงวันนี้ เดี๋ยวชิมนี่นะคะลองชิมดูเนาะฟุกิโนโตะกับ อันนี้นะน้ำพริกกะปิ กินยังไง แตกนี่ ใช้ได้ใช้ได้ น้ำพริกกะปิมั่วๆ นานๆจะกินทีนะ ก็อร่อยดีนี่นะคะกับผักทอด ช่วงผักป่าทอดเราก็กินคู่กันเนาะ ไทยกับญี่ปุ่น อร่อยดีค่ะเพื่อน เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยใช้ได้ อันนี้น้ำพริกกะปิแบบมั่วๆของเราก็ใช้ได้นะ ไปแล้วค่ะ มากิน ทำกินน้ำพริกกะปิให้ดูเนาะ กับผักทอดฟุกิโนโตะนี่แหละ เป็นญี่ปุ่นเขาก็กินกับนี่นะคะ ซอสถั่วเหลืองจิ้มธรรมดาทุกอย่าง โชยุนะคะ โอเคคลิปนี้บ๊ายบาย เดี๋ยวขอแซบต่อคนเดียวนะคะในครัว คนเดียวก็แซบได้ ไปว่าตอนนี้เรากินแบบดอกใหญ่ ดอกใหญ่แบบนี้กินกับน้ำพริกอร่อยดีนะ อร่อยมากเลย เดี๋ยวรอบหน้าก็จะเก็บดอกใหญ่ๆอย่างนี้แหละ ยิ่งดอกใหญ่ยิ่ง อร่อยนะคะ ไม่มีกลิ่นนะ ไม่มีกลิ่นนะ พอทอดแล้วยิ่งกินกับน้ำพริกกะปินี่ยิ่งไม่มีกลิ่นเลย